ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวจันทบุรีกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจันทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ไปจับปลากับชาวประมงกันครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาปลากันนะครับ ที่ทะเลเลยนะครับไปกันเลย ไปไป ไปทะเลกันไปทะเลกันไปเอาปลานี่นะครับรถเอาปลานะฮะนี่ เนื้อจะไปเอาปลากันนะฮะ
บรรยากาศในรถกับชาวประมงนะครับ นี่นะครับพระเอกของเรา และนี่นางเอกของเราพี่หนูนาคนสวยนะครับไป ไปกันเลยถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือนะครับที่เราจะต้องขึ้นนะครับผม เพื่อที่จะต่อเรือไปจับปลากู้ลอบนะครับ ฝั่งทะเลทางนู้นนะครับเพราะตรงนี้ยังเป็นแบบน้ำคลองอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะออกทะเลไปกันจับปลากันครับ กู้ลอบกันครับ
นี่นะครับเราก็อยู่บนเรือนะครับเรากำลังจะไปกู้ลอบนะครับ กับชาวประมงนะครับ ซึ่งการกู้ลอบเนี่ยก็ คือการแบบว่าเขาเนี่ยจะเอาลอบนะฮะก็คือเป็นกรงนะฮะเหมือนกรงดักหนูดักอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นกรงดักปลานะฮะเขาจะเอากรงเนี่ยไปแช่ไว้ในน้ำนะฮะเพื่อให้ปลาเนี่ยมันหลงเข้าไปข้างในแล้วมันจะแบบว่าออกมาไม่ได้อย่างเงี้ยฮะแล้วก็ เขาจะทิ้งไว้ประมาณวันสองวันสามวันแล้วเขาก็จะมากู้เอาคืนนะครับ ยกขึ้นมาก็จะมีปลาเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างครับ สู้ไหมพี่หนูนาวันนี้ ทุกคนครับแล้วซึ่งการที่เราจะมีเรือเราไม่ใช่ว่าซื้อเรือมาแล้วแล้วขับได้เลยฮะเราต้องมีเล่มนี้อีกนะฮะก็คืออันนี้เขาเรียกว่าใบทะเบียนเรือนะคะใบนี้นะฮะเป็นใบทะเบียนเรือที่ ทุกคนที่ขับเรือต้องมีนะฮะชาวประมงเขาต้องมีนะฮะ นี่เลยนะครับสำหรับของกรมเจ้าท่าอะไรแบบนี้ฮะเป็นเจ้าของเรือเอ่ยอะไรเอ่ย ที่เป็นชาวประมงอ่ะเขาต้องมีเล่มนี้นะครับนะครับก็จะมี จี พี เอส นะครับบอกทางนะครับ
ดาวเทียมแล้วก็ sounder
จะเป็นดาวเทียมแล้วก็อันนี้เขาเรียก sounder ใช่ไหมฮะ
sounder จับระดับน้ำ จับระดับว่าใต้ท้องทะเลมีอะไรบ้าง
อ๋อ ก็คือลอบเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยดาวเทียมก็จะไปจับได้เลยนะคะ ว่าลอบอยู่ตรงไหน นะฮะปลาของเราอยู่ตรงไหนลอบของเราอยู่ตรงไหนนะฮะก็ไปเอามาได้เลยนะครับนี่ครับเครื่องมือแบบทันสมัยเลยนะครับ
เราเจอลอบแล้วนะครับทุกคนตามเจอจากเครื่องตัวนี้เลย
ดูจากจีพี เอส ด้านบนนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกถึงตำแหน่งที่เราต้องเอานะครับ มาแล้วครับ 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 นี่นะฮะ เกี่ยวขึ้นมาได้แล้วนะ
เราเจอลอบแล้วนะครับ นี่กำลังทำการหมุนเอาลอบขึ้นมาจากทะเลนะครับ ต้องใช้แรงเยอะนะฮะแล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยนะครับ เพราะลอบมันใหญ่แล้วก็หนักมากๆเลยนะครับ ซึ่งเรามาลุ้นกันว่าปลาข้างในเนี่ยจะได้ปลาอะไรกันบ้าง จะได้เยอะแค่ไหนนะฮะ อันนี้เป็นลอบลูกแรกนะครับ ที่เราจะได้เห็นกันนะครับ มาลุ้นกันเลยว่าจะได้ปลาเยอะไหม โอ้เยอะมากทุกคนดูดิดิ้นเต็มเลยอ่ะแบบ เยอะมากๆเต็มลอบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาถามกันว่าแต่ละตัวเนี่ยปลาอะไรกันเนาะจากที่เห็นนี่คือปลาใบขนุนเยอะมาก แล้วก็น่าจะเป็นปลาหลังเหลืองญี่ปุ่นอะไรแบบนี้เนาะเยอะมาก ปลาแต่ละชนิดที่ชาวประมงหามานี้นะฮะถามมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นปลาใบขนุนปลาหลังเหลืองปลากระพง แล้วก็ปลาต่างๆมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะยกปลานะครับที่ได้มาจากเรือลำนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เอาไปขึ้นรถกันครับ เพื่อนำไปขายต่อนะครับ ที่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีคนลูกค้าเนี่ยมารอซื้อเต็มบ้านไปหมดเลยครับ ปลาแต่ละตัวคือสดมากปลอดสารไร้สารเลยนะครับ บอกได้เลยว่าฉ่ำสดมากๆ ตายังวาวยังหวานอยู่นะครับ คือมันก็เป็นครั้งแรกของเราที่ได้ปลามาเยอะขนาดนี้แหละครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้ปลามาเต็มตะกร้าแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ได้เห็นปลาสดๆเต็มตะกร้าแบบนี้เลยนะฮะ ตื่นเต้นมาก ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับพี่ๆชาวประมงทุกคนเขาก็ยกของยกปลาต่างๆนะครับ ขึ้นรถนะครับ เพื่อที่จะนำไปขายต่อยังท้องตลาดนะครับผมปลาคือสดมากทุกคนแล้วตัวคือใหญ่ฉ่ำมากๆ ตายังแบบ ตาคือแบบใสมากเลยอะทุกคนแล้วสดมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะไปขายปลากันครับพอกลับมาถึงที่พักนะครับ ชาวประมงเขาก็จะทำการคัดปลานะครับ คัดไซส์แต่ละตัวแต่ละขนาดนะครับ ตามราคานะครับ แต่ละตัวก็จะมีราคาแตกต่างกันไปนะครับอ่ะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทั้งครอบครัวนะครับพ่อลูกช่วยกันนะฮะนี่ก็จะเป็นปลาใบขนุนนะครับ ไซส์เล็กนะฮะไซส์ใหญ่ไซส์กลางคือแบบแต่ละไซส์คือ แล้วแต่ละตัวคือใหญ่มากๆเลยนะฮะฉ่ำมากนี่ปลาหลังเหลืองนะคะปลาคางเหลืองญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเนื้อหอมหวานฉ่ำมากตัวนี้ขอนำเหนอเลยขอนำเหนออร่อยทอดกรอบๆหวานๆฉ่ำๆแล้วคัดไปคัดมาสักพักมีลูกค้ามาซื้อถึงบ้านเลยจ้าท่านผู้ชม มาซื้อถึงบ้านเลยปลาสดๆขึ้นมาจากทะเลเมื่อกี้ แล้วกว่าจะถึงบ้านคือมืดค่ำหัวค่ำแล้วไง มีลูกค้ามารอซื้อถึงบ้านเลยนะครับชาวประมงเขาก็ได้ขายถึงบ้านเลยเพราะปลามันสดมากทุกคนพร้อมเอาไปทำข้าวเย็นทอดให้ลูกให้หลานกินได้เลยมันสดแบบ สดจริงๆ ได้เงินแล้วจ้าได้ขายแล้วจ้าพอได้เงินเสร็จก็เก็บเข้ากระเป๋าเสื้อไปเลยสิจ้าหนึ่งแมตช์รออะไรเห็นไหม ปลามันสดอะทุกคนก็ได้ขายสิแบบ มันสดมันฉ่ำอะแต่ละคนคือมาเลือกซื้อถึงบ้านเลย หยิบไปหยิบไปคัดไปคัดไปลดแลกแจกแถมว่ากันไปแต่ละตัวคือสดๆเลย และแล้วก็ถึงเวลาอาหารเย็นกันครับ
โอ้พี่หนูนาทอดปลาให้กินนะครับ เติมพลัง
หนึ่งสองสาม
ว้าวปูสดๆเลยนะครับ
บอกได้เลยนะครับว่าอาหารมื้อนี้เป็นมื้อที่มีความสุขที่สุด ความสุขที่หาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ เป็นอาหารที่อร่อยมากๆเลยนะครับ สดๆเลยนะครับ เป็นมื้อที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับ แบบครอบครัวเลยนะครับ และแล้ววันเวลาแห่งความสุขก็ช่างหมดไปไวซะเหลือเกินนะครับ ก็ถึงเวลากลับบ้านของเราแล้วนะครับ ชาวประมงคือน่ารักมาก ขนข้าวขนของขนผลไม้ใส่รถให้เราแบบเต็มรถแน่นรถไปหมด มีทั้งปลาทะเลเอ่ยผลไม้จากจันทบุรีเอ่ยเต็มรถไปหมดเลยนะครับ ขอบคุณทริปนี้สนุกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้มาเที่ยวใหม่นะครับบ๊ายบายคร
บ๊ายบาย แล้วพบักันใหม่นะคะ
บ